สวัสดีครับคุณผู้ชม คุ้นไหมครับ Bionaire เครื่องฟอกอากาศครับผม เขาบอกมีมานานถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ อยู่มาได้นานเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆ ไม่ธรรมดาแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับ ผู้นำเข้า Bionaire มาจำหน่ายในเมืองไทยกันครับ เห็นว่าเป็นนักขายที่ดีท่านหนึ่งในเมืองไทยเลยนะครับผม เราไปพบกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสมพรทิมแสงนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัททิมแสง สองพัน จำกัด ผู้นำเข้าเครื่องฟอกอากาศ Bionaire ครับผม พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่ามีจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงครับผม
อ๋อก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าคำว่า Bionaire เนี่ยเป็นเครื่องฟอกอากาศ เจ้าแรกของประเทศไทย ที่นำเข้ามาจากอเมริกา
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ
ยี่สิบห้าปีแล้วเหรอครับ
ย้อนกลับไปก่อนนะครับก่อนที่ผมจะมาเป็นเจ้าของหรือว่าผู้นำเข้าเองเนี่ย ผมเป็นลูกน้องของบริษัทโคสิตซัพพลายหนึ่งเก้าแปดแปดจำกัดมาก่อนซึ่งเป็นผู้นำเข้าเดิม
อืม โอ้ครับ
พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เศรษฐกิจไม่ดี นะผมเองในฐานะผู้บริหาร ทางบริษัทเก่าก็ ยกเลิกการเป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อ
ผมก็เลยถือโอกาสเริ่มต้นตั้งบริษัทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ช่วงนั้นก็ตกงานอยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนน่ะ
ครับผม
หวนกลับไปเอาเครื่องฟอกอากาศมาทำ ด้วยเหตุผลว่าหางานทำไม่ได้ นะฮะหางานทำไม่ได้แต่มีเงินอยู่
อืม
สี่หมื่น บาท
อ๋อ
ก็ไปตัดแผ่นกรองของเครื่องฟอกอากาศมาขายให้กับลูกค้าเก่าๆโดยใช้
อืม
service นำ นะ
อ๋อ
หลังจากปี สี่สิบเอ็ด ผมก็มีโอกาสได้ตั้งบริษัท สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผมตั้งบริษัทเริ่มเข้ารูปแบบของการเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องโดยสหรัฐอเมริกาได้แต่งตั้งผมให้เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยหรือผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยแทนบริษัทเก่าซึ่งเป็นบริษัทเจ้านายผมเจ้านายเก่าทำมาแล้วสิบปีบวกผมทำมาอีกสิบห้าปีรวมปีนี้ก็ครบรอบยี่สิบห้าปี
โอ้ อืม โอ้โห
ปริมาณลูกค้าที่ใช้อยู่กว่า สามแสน กว่ารายชื่อที่เรามีอยู่ที่เราต้อง
โอ้โห
service เรื่องแผ่นกรองอากาศเขาครับผม
ครับผม อยากให้ พี่พูดถึงข้อดีของผลิตภัณฑ์เราหน่อยครับผมที่มีเหนือกว่าคู่แข่งนะครับ
ครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างต้องมีมูลค่านะฮะ
ครับ
การทำมูลค่าเพิ่มในตัวผลิตภัณฑ์นั้นถือเป็นประโยชน์อันสูงสุดต่อลูกค้าแต่มูลค่าเพิ่มที่จะเข้าไปนั้นต้องเป็นอรรถประโยชน์โดยเฉพาะเครื่องฟอกอากาศ Bionaire ของเรานี่นะครับมีเทคโนโลยีชีวภาพที่เรียกว่าไมโครแบน
ไมโครแบน
เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตมนุษย์และสิ่งมีชีวิต ซึ่งเทคโนโลยีไมโครแบนนี้เป็นชีวภาพ
อืม ครับผม
นะ เป็นสารที่ใส่ลงไปในกรรมวิธีการผลิต ตัวเครื่องฟอกอากาศ ทั้งตัวเลยแล้วก็แผ่นกรองอากาศ
อืม ฮะ
เพื่อแอนตี้แบคทีเรียเพื่อไม่ให้มีการเพาะเชื้อแบคทีเรียในแผ่นกรองอากาศและใน body ของเครื่องฟอกอากาศทั้งหมดประโยชน์ต่อลูกค้าตรงที่ว่าเด็กเอามือไปแตะหรือว่าเด็กที่กำลังโต
โตครับ
เอ่อฮะชอบสัมผัสด้วยปากด้วยลิ้นก็จะไม่ให้เกิดแบคทีเรียเกิดขึ้นในในในร่างกายเขา
อ๋อครับผม
แล้วตัวแผ่นกรองซึ่งใช้ฟอกอากาศเนี่ยสะสมแบคทีเรียเนี่ยถ้าไม่มีตัวไมโครแบนมันก็จะเหม็นไงฮะเพราะว่ามันจะเพาะเชื้อเรื่อยๆแต่ตัวนี้
อ่า ครับผม
เเรามีไมโครแบนเทคโนโลยีไมโครแบนจะทำให้ไม่แบคทีเรียไม่เจริญเติบโต
แล้วอย่างเครื่องกำจัดความชื้นเนี่ยครับผม
เครื่องกำจัดความชื้นเนี่ยทำหน้าที่ในการเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเราเห็นเครื่องปรับอากาศ
ครับ
มีคอมเพรสเซอร์นะฮะแล้วก็มีคอยเย็นแยกกัน
ครับผม
แต่ตัวนี้เอามารวมกัน
อยู่ในตัวเดียวเลย
อยู่ในตัวเดียวกันก็เหมือนกับว่าผมยกตัวอย่างนะครับ
ฮะ
ไอ้น้ำในอากาศเนี่ยนะฮะ ปั๊บเห็นไหมฮะนี่คือนี่ขนาดเราอยู่ในห้องแอร์นะฮะเห็นไหมอยู่ในห้องแอร์นะครับ
อืม
น้ำยังเข้ามา แตะ
ครับ
แก้วน้ำ แล้วกลายไปหยดน้ำเลยฮะเห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือไปกำจัดไอ้น้ำในอากาศไม่ให้เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหมือนเป็นการควบคุมความชื้นในอากาศ
ควบคุมความชื้นเพราะฉะนั้น นี่ขนาดเราเปิดแอร์นะฮะถ้าเราไม่เปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ยไอ้น้ำจะมากกว่านี้เพราะเราบ้านเรามันเป็นร้อนชื้นแล้วนี่หน้าฝนนะฮะมันจะทำให้ปอดติดเชื้อนะฮะสิ่งพวกนี้เครื่องกำจัดความชื้นตรงนี้จะทำหน้าที่ไปกันน้ำไปกันน้ำไปกันน้ำวันหนึ่งได้ยี่สิบลิตรโดยมีถังเก็บน้ำอยู่ด้านหลังนะฮะถังเก็บน้ำ
จะขนาดไหน อืม ร้อนครับ ครับผม
บริวารนี้ คือถังเก็บน้ำ ด้านหลังเป็นเขาเรียกว่าตัวคอยร้อน ผสมผสานกับคอยเย็นเอาอากาศเข้ามากันเอาอากาศเข้ามากันเอาอากาศอากาศที่ออกมานั้นเป็นเป็นอากาศอุ่น
ครับ อืม
เพื่อไม่ให้เชื้อราในอากาศนั้นเกิดขึ้นไม่ให้เชื้อแบคทีเรียนั้น มีความชื้นเยอะ
อืม
นะในขณะเดียวกันน้ำเมื่อเต็มแล้วก็จะตัดอัตโนมัตินะฮะนี่คือจุดเด่นนะคือเครื่องกำจัดความชื้นคือป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆที่เป็นสาเหตุของ
ครับ
วอลเปเปอร์เป็นรา
ในอากาศคุณพี่ครับมีอะไรฝากถึงนักธุรกิจรุ่นใหม่บ้างไหมครับที่จะเข้ามาทำธุรกิจคล้ายๆกันเนี่ยครับ
ของใช้เป็นรา ครับก็ ถ้าคิดจะทำอะไรแล้ว ต้องให้เวลากับตัวเองพยายามอย่าไปย่อท้ออย่าย่อท้อเด็ดขาดผมเองประสบความสำเร็จจากการที่มุ่งมั่นมานะไม่ย่อท้อเหนื่อยขนาดไหนโหนมอเตอร์ไซค์ไปทำงานก็ยังต้องทำขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานก็ต้องทำเลยไม่ย่อท้ออย่าย่อท้อนะฮะไม่มีใครที่ไม่ประสบความสำเร็จถ้าคนคนนั้นมีความกระตือรือร้นตลอดเวลา ถ้าคุณมีโอกาสทางธุรกิจคุณอย่าปล่อยให้หลุดถึงแม้คุณจะต้องขายบ้านขายรถขายเงินขายทองเอาของไปจำนำคุณต้องทำนะครับโอกาสธุรกิจนั้นเมื่อมันหลุดแล้วมันหลุดไปเลยนะเราต้องดูให้ดีว่าโอกาสธุรกิจคุณมาถึงได้ยังคุณขาดปัจจัยอย่างอื่นได้แต่โอกาสธุรกิจนี้มันมาเองนะฮะคุณต้องไขว่คว้าไว้
สุดท้ายนี้อยากให้คุณพี่สมพรฝากผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับท่านผู้ชมหน่อยครับผม
ครับในฐานะที่ Bionaire ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะใครที่ซื้อเครื่องกำจัดความชื้นเพียงสิบท่านแรกเนี่ยนะครับเราจะแถมเครื่องฟอกอากาศติดรถยนต์มูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทให้นะครับก็ลองโทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หนึ่ง หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง สอง หก สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สิบท่านแรกท่านจะได้รับ เครื่องฟอกอากาศติดรถยนต์มูลค่า ห้าพันห้าร้อย ราคานี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับในห้างขาย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ
โอ้
นะครับ พิเศษสุดๆครับ
ครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ได้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่สมพรมากครับผมให้
ครับผม
สละเวลามาให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราครับผมคุณพี่ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ